วันครับ การฝึกขับล้อยาง และเรียนรู้ระบบของล้อยาง การทำงานว่าเป็นยังไง ดูระบบ ดูวิธีการทำงาน ลงขาลงใบมีด เป็นยังไงจะทำได้ไหม นี่ก็เป็นสนามฝึกหัดของ Siam kanamoto ของเราอีกที่หนึ่งครับ วิธีลงขาวิธีทำงานตั้งขายังไง ลงได้ไหมทำได้ไหม ก็สวัสดีครับอีกรอบหนึ่งที่ Siam kanamoto เราตอนนี้เปิดรับสมัครพนักงานขับหรือเด็กฝึกหัด มีสอนทักษะการขับรถล้อยางล้อแท็กแมคโครเล็กแมคโครใหญ่ ขับมินิเครน โฟล์คลิฟต์ เอ็กลิฟต์มีหมดครับอยู่นี่ สอนทุกอย่างจบในที่เดียวกับ Siam kanamoto เราครับ ครับตอนนี้ทางบริษัทเราก็เปิดรับสมัครพนักงานขับไร้อัตรา แล้วก็เด็กฝึกหัดในการฝึกสอนขับแมคโครด้วยนะครับ ใครสนใจติดต่อมาได้ที่ Siam kanamoto